คลิปนี้พาอัปเดตสต็อกอัลติสที่เพชรยนต์นะคะบอกเลยคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหา New Altis ไปใช้งานนะคะบอกเลยที่เพชรยนต์ตอนนี้จัดให้สต็อกแน่นๆ เรทฟรีดาวน์ก็มีนะคะคุณผู้ชมคะบอกได้เลยนะเรทผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 กว่าบาทสำหรับโฉม New คุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหา New Altis ไปใช้งานกำลังมองหารุ่นรถหลากหลายอยากเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับดูคลิปนี้ให้จบค่ะอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะพี่ FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะคุณผู้ชมซอยเสรีไทย 68 นะคะคุณผู้ชมจ๋าแยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาบุกอัปเดตสต็อกคลังอัลติสกันนะคะว่าตอนนี้ที่เพชรยนต์มีอัลติสรุ่นไหนน่าใช้งานบ้างนะคะ และที่สำคัญราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะคะอัตราเรทผ่อนเท่าไหร่บอกเลยตอนนี้ที่เพชรยนต์มีเยอะมากนะคะ ดูโฉม All New สิคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมีให้เลือกมากกว่านะ ถ้าที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทยเนี่ยมีให้เลือกมากกว่า 20 คันเลยนะคะ และที่สำคัญราคาดีทุกคันนะคะ กับอัตราเรทผ่อนถ้าเป็นโฉม All New เริ่มต้นเพียงประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองบอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆนะคะอย่างโฉมหายากตัว 1.8 นะคะ ตัวสปอร์ตเนี่ยก็มีเข้ามาให้นะคะคุณผู้ชมหรือว่าจะเป็น 1.8 ไฮบริดนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของตัว 1.8 ก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจอดอยู่ด้านหน้าเนาะอย่างคันนี้ นะคะ รุ่นนี้มีลงคลิปยาวให้แล้วนะคะสำหรับ Toyota New Altis ค่ะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะคะ รุ่นสปอร์ตไปใช้งาน เป็นรถปี 2000 นะคะ 22 เลยปีใหม่มากๆนะคะ คุณลูกค้า ฟังก์ชันครบๆกับราคา 619,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าขาบอกเลยได้รถปีใหม่คุ้มๆไปใช้นะคะ กับฟังก์ชันครบๆนะสำหรับโฉม New 1.8 Sport รุ่นนี้นะคะ เขาก็มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ กับทะเบียน 3910 คันนี้มีคลิปเต็มแล้วนะคะ อยากเข้ามาชมรายละเอียดข้อมูลรายละเอียดแบบละเอียดจริงๆเพิ่มเติมไปดูในคลิปยาวที่หน้าช่องได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะมาพร้อมไฟหน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ นะ Daytime Running Light มีให้นะคะคุณผู้ชมขาสันเหลี่ยมคมตัวรถให้มาครบๆมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะรุ่นนี้ได้แม็กอลลอยสี two-tone กับยาง Bridgestone ไปใช้งานนะคะคุ้มๆเลยค่ะคุณผู้ชมจ๋ากระจกนะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ป้ายภาษีปี 69 เรียบร้อยนะคะมาชมภายในกันบ้างนะคะคุณผู้ชมนี่ให้ดูเลย นะคะรถที่เพชรยนต์เรารับประกันอยู่แล้วว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัดสีตัดต่อหรือกอไม้นะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าก็มีในส่วนของฟังก์ชันที่ให้มาครบนะภายในสีดำ piano black ทั้งคันนะคะเบาะหนังแน่นๆตึงๆสำหรับเครื่องยนต์ 1.8 รุ่นนี้เขาก็มาพร้อมฟังก์ชันที่ครบไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen ได้แอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้รุ่นนี้ได้เบรกมือระบบไฟฟ้าแล้วนะคะเบาะหนังแน่นๆตึงๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาสวยมาก นะสำหรับรุ่นนี้สวยมากจริง ใครที่อยากเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับนะคะ คุณผู้ชมคันนี้นะ ได้ปี 22 1.8 สปอร์ต กล้องถอยออปชั่นแน่นนะคะ ใครอยากได้สนใจกดติดตามแล้วรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ สีขาวผัดไปสีดำมาเลยค่ะสำหรับคันนี้ก็เป็น 1.8 สปอร์ตเหมือนกันนะคะ สีดำราคาเท่ากันค่ะ 619,000 บาทนะคะ คันนี้ 619,000 เลขไมล์เพียง 90,000 เท่านั้นนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ป้ายภาษีปี 69 เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้านี่ดีไซน์เหมือนกันเลยนะคะ คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime มีนะคะ คุณผู้ชมขาคันนี้ได้สีดำนะ ก็จะดูทรงสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ ดูสปอร์ตแล้วก็เขาเรียกว่า อัตราการเร่งแซงนะคะค่อนข้างที่จะดีเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะคันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมขาฟังก์ชันเขาก็ให้มาครบๆนะดีไซน์สวยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยนะคะหรือจะเป็นเซ็นเซอร์ถอยนะคะรุ่นนี้ก็มีมาให้เรทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 11,000 นะคะสำหรับ New Altis 1.8 Sport นะคะทั้ง 2 คันเรทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 11,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมมากันต่อนะคะสำหรับคันถัดไป Altis 1.6 รุ่น G รถปี 19 ค่ะ ตอนนี้ที่เพชรยนต์ก็มีให้สำหรับปี 19 นะคะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะคุณผู้ชมสวยมาก นะคะรถปี 19 เนี่ยเริ่มต้นแบบนี้นะคะหายากแล้วนะคะรุ่นนี้มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะกับล้อแม็กเดิมๆเลยนี่ นะคะ ล้อแม็กเดิมๆกับยางกู๊ดเยียร์ไปใช้งานเนี่ยค่ะคุณลูกค้าสภาพเดิมเลยนะสำหรับคันนี้นะคะในส่วนของหูกระจกมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้านะมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวมาให้มือจับโครเมียมนะคะในส่วนของภายในนี่เลยสี two-tone ค่ะ นี่ นะภายในเป็นสี two-tone แบบนี้นะคะคุณลูกค้าพวงมาลัย multifunction หน้าจอเป็นหน้าจอวิทยุนะคะได้แอร์นะคะระบบออโต้เกียร์ manual เกียร์ออโต้นะคะขออภัยนะเบาะหนังเป็นสี two-tone นะคะสำหรับรุ่นปี 19 รุ่นนี้กล้องถอยแต่ยังไม่มีนะคะคุณลูกค้าเน้นใช้งานใครเน้นใช้งานนะคะทนทานอะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกมาจัดได้เลยนะคะ New Altis เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นรถที่อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกนะคะคุณผู้ชมค่ะมาชมกันต่อสำหรับคันถัดไปนี่เลย นะคันถัดไปของเราเนี่ยค่ะคันนี้เป็น New Altis 1.6 รุ่น G รถปี 20 นะคะกับราคา 429,000 นะคะคันนี้ระยะการใช้งานอาจจะเยอะหน่อยคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมได้ในส่วนของเรทอัตราเขาเรียกว่าทั้งเรทอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ตัวรถที่ปีใหม่ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้ได้ปีใหม่จริงๆได้ปี 20 เลยนะคะคันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 ปลายๆ 8,000 ต้นนะคะคุณพี่คันนี้นะคะคุณผู้ชมขาระยะการใช้งานอยู่ที่ 170,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะแต่พี่ได้ในราคา 429,000 ซึ่งถูกมากๆนะคะฟังก์ชันภายในก็ให้มาครบนะภายในตกแต่งด้วยสีดำ piano black พวงมาลัย multifunction นะคะหน้าจอวิทยุนะคะรุ่นนี้เบาะหนังแน่นๆตึงๆเลยนะคะมาดูกันต่อสำหรับด้านหลังนี่ค่ะ นะรุ่นนี้ปี 20 แอร์หลังเนี่ยมีมาพร้อมเลยนะคะคุณผู้ชมสภาพเดิมสภาพสวยนะคะบอกเลยคันนี้ 1.6G นะคะไม่ว่าจะเป็นปี 19 เบาะสี two-tone หรือว่าจะเป็นปี 20 เบาะสีดำสนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะคุณผู้ชมสวยมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์หรือ 1.6G สีขาวนี่เลยคุณผู้ชมตอนนี้ที่เพชรยนต์เราก็มีให้นะคะคันนี้เป็น Altis 1.6 รุ่น G นะคะสีขาวนะคะคุณผู้ชมนี่ให้ดู นะคะกระจังหน้าสวยๆนะรุ่นนี้เจ้าของเดิมติดไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะรุ่นนี้ได้รถปี 20 ระยะการใช้งาน 130,000 กว่าโลนะคะกับราคาตั้งขาย 469,000 บาทนะคะเป็นสีที่หายากอีกหนึ่งสีเลยนะคะนี่ภายใน นะคะสภาพภายในเราการันตีเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะคะนี่รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะไม่มีจมน้ำไม่มีกัดสีกอไม้ตัวเล่มไม่มีชำรุดสูญหายคันนี้ 469,000 คุณผู้ชมเรทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะเรทฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 กว่าบาทคุณผู้ชมจ๋าใครที่อยากได้นะรีบติดต่อให้ไวนะคะมาดูกันต่อสำหรับ 1.8 นะคะคันนี้เป็น 1.8 นะ Hybrid Smart นะคะรถปี 20 นี่เลย นะคะราคาตั้งขายคันนี้นะคะอยู่ที่ 519,000 บาท นะคะฟังก์ชันครบๆนะคะรุ่นนี้เป็นตัวไฮบริดนะโลโก้นะคะจะเป็นโครเมียมแล้วก็มีสีฟ้ารอบๆนะแสดงความเป็นไฮบริดพามาดูในส่วนของระบบไฮบริดกันบ้างนะคะว่าระบบไฮบริดคันนี้จะเป็นอย่างไรนะนี่เลย นะคะนี่คือระบบไฮบริดค่ะภายในก็คือจะคล้ายๆกับตัว 1.6G นะแต่ว่าในส่วนของออปชันรุ่นนี้ก็ให้มาเยอะกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะคะเบรกโฮมีให้นะคันนี้นะคะกับอัตราการประหยัดน้ำมันจากปกติ 1.6 นะคะอยู่ที่ประมาณ 16.6 โลลิตรนะคะตอนนี้นะเครื่องยนต์ 1.8 แบบนี้อัตราการประหยัดน้ำมัน 20 กว่าโลลิตรมีให้เห็นนะคะใครที่อยากได้เนี่ยต้องรีบเลยนะคะไฮบริดเราก็มีให้สีดำนะคะสียอดฮิตอีกหนึ่งสีเหมือนกันที่หายากนะคะสีดำสีขาวเนี่ยหายากมากๆนะคะรุ่นนี้เป็น 1.6G นะคะรถปี 2020 นะกับราคา 479,000 บาทนะคะ 479,000 เรทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 คุณผู้ชมภายในก็คือสวยๆแบบนี้ นะคะเดี๋ยวเราดูแลรักษาให้นะคะคุณลูกค้าใครที่แบบชื่นชอบอยากมาออกรถนะคะคุณลูกค้าขาติดต่อมาตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยกับเรทอัตราดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้นะคะคุณผู้ชมขาเริ่มต้นนะตอนนี้เพียง 1.29% นะคะถูกที่สุดแล้วนะคะในประเทศไทยนะมาดูกันต่อคันต่อไป นี่เลย นะคะสีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะก็เป็น 1.6G เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมได้รถปี 2020 ระยะการใช้งาน 170,000 กว่าโลกับราคาตั้งขาย 429,000 เรทผ่อน 7,000 ปลาย 8,000 ต้นค่ะคุณผู้ชมขาสวยมากนี่ นะคะออปชั่นแน่นๆ ราคาดีๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมอยากเข้ามาชมหรือเข้ามาทดลองขับ ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดตั้งแต่นะคะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดนะคะ คุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญนะ ตอนนี้นะคะสามารถทดลองขับได้แล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะแล้วก็เรทอัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นสบายกระเป๋ามากนะ ใครที่กำลังมองหา New Altis เนี่ยต้องรีบมาจับรีบมาจองให้ไวนะคะ คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะ New Altis ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะคันนี้สีหายากนะ ต้องจองให้ไวมีคันเดียวกับ New Altis 1.8 นะคะไฮบริดนะคันนี้เป็นตัวไฮบริดสีขาวรุ่นสมาร์ทนะคะ มีไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะ รถปี 21 เลย นะกับราคาตั้งขาย 559,000 คันนี้คุ้มมากนะคะภายในสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาสภาพเดิมจากโรงงาน เรามีผลตรวจรถให้ 274 จุด เพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถที่เพชรยนต์จะไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีขับสีกอไม้นะคะ ตัวเล่มไม่มีชำรุดสูญหายสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจออกรถนะคะ มือสองนะคะหารถที่มีคุณภาพนะบอกเลยที่เพชรยนต์จัดให้นะคะ ราคาสบายกระเป๋าและราคาเริ่มต้นนะคะ ตอนนี้อัลติสนะอยู่ที่ 339,000 นะคะสำหรับเครื่องยนต์ 1.8 ปี 14 นะคะ คุณผู้ชมขาสนใจออกรถนะคะ รีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมขาเซลล์รุ้งต้องขอกลับตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รุ้งอัปเดตให้สำหรับวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ